เห็นถ้าวิถีกรรมมันไม่โปรดไม่เห็นก็ไม่เห็น มันก็โปรดลำบาก ดังนั้นในมนุษย์เนี่ยมันมีทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะหยาบไม่ว่าจะปานกลางไม่ว่าจะละเอียดในเรื่องของเวทนาในเรื่องของ อะไรต่างๆแล้วก็มากลั่นกรองเราด้วย การกลั่นกรองคือเราก็ไม่ต้องเลือกทุกอย่างเราไม่ต้องเลือก เราก็ท่ามกลางไปแบบไม่ต้องเลือก ก็แค่ท่ามกลางไปอย่างนั้นอย่างนั้น ท่ามกลางไปเฉยๆท่ามกลางไปแบบแค่เป็นสื่อล่อแล้ว มันจะได้โปรดภูมิชั้นล่างได้ด้วยมันเห็น ดังนั้นไม่ต้องลงทุน ลงทุนด้วยการยอมเสียสละ ก็ต้องยอม อยู่กับทุกข์อยู่กับยุ่งอยู่กับยากอยู่กับลำบากไปด้วยกันก็ต้องลงทุน ยอมยุ่งไปด้วยกันยอมยากไปด้วยกันยอมลำบากด้วยกันยอมทุกข์ไปด้วยกัน ก็ต้องลงทุน มันจะโปรดสังสารวัฏมันก็ต้องลงทุน แต่เราไม่ได้มาเพื่อจะมาเอาอะไร ไม่งั้นมันก็จะโปรดสัตว์ลำบาก จะโปรดไม่ได้
ลองเปิดดำริให้อย่างเดียวแล้วมันจะล้างความรู้สึกในการเลือกภูมิชั้นด้วย
อืม ต้องใช่ นั่นแหละต้องให้ไปเรื่อยๆเข้า การให้เมื่อมันเป็นประธานแล้วของ ของจิต อย่างอื่นจิตลักษณะอื่นก็ไม่ใช่ปัญหา ให้แล้วมันก็ล้างไปเอง ล้างในระบบจิตเอาจิต รู้สึกเอารู้สึกความเห็นเอาความเห็นความหมายเอาความหมายทั้งหลายมันจะ เบาบาง ได้ระบายออกไปพร้อมกันทั้งหมด ต้องลงทุนนะ สังสารวัฏเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบ ถ้าเราจะโปรดสังสารวัฏเราก็ต้องก้าวข้ามตัวปฏิเสธ เพราะถ้ามันปฏิเสธกันมันโปรดกันไม่ได้ ตัวปฏิเสธมันจะเป็นกำแพงขวางไว้อยู่นั่น ทำให้มัน ไม่ได้โปรดกันมันก็โปรดกันไม่ได้ ดังนั้น ทุกอย่างก็ต้องทำให้มันคุ้นเคย ของท่านขยันขึ้นขยันลงขยันขึ้นขยันลง ขยันอุปโลก ขยันมหากรุณาอุปโลกขยันขึ้นขยันลงขยันขึ้นขยันลง ขยันอุปโลก ถ้ามันไม่คุ้นเคยกับการ กับมหากรุณาอุปโลกแล้วเนี่ยมันก็ ทุกอย่างมันก็จะฝืดเคืองไปหมด ทุลักทุเล แล้วตัวปฏิเสธมันจะเยอะ ในสิ่งที่มันไม่ใช่เนื้อหาของตัวเอง มันจะเกิดตัวปฏิเสธเยอะขึ้นดังนั้นก็เลยต้องขยันอุปโลก
นั่นเหมือนว่าท่านไม่ขยันอุปโลกท่านก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
อืมถูกแล้ว ท่านไม่อุปโลกมาท่านก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่สรรพสัตว์เดือดร้อน สรรพสัตว์มีความเดือดร้อนในสรรพสัตว์เองเป็นเหตุ นั่นก็เลยต้องอุปโลก สรุปให้ อุปโลกมาเพื่อสรุปให้
แล้วพวกเรา ดำริที่กว้างไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คำว่าทุกอย่าง คำนี้คำว่าทุกอย่างคำนี้ ดำรินี้ใช้เรื่อยๆใช้ไปพร้อมกับการแผ่ให้กับสัตว์แล้ว ใช้คำนี้เรื่อยๆเป็นประธานของมหาดำริคำว่าทุกอย่าง ทุกอย่างก็คือให้แผ่ให้ ไปเรื่อยๆ เวลาลงมากับมนุษย์มันก็มีจำกัดบารมี ลงมาเกิดมาจุติอุปโลกมาก็ยังต้องจำกัดบารมีเอามาหมดก็ไม่ได้สรรพสัตว์เดือดร้อนอีกนี่นั่นโน่นทุกอย่างมันต้องลงทุน ด้วยความ
ลงแล้วยังเหนื่อยยาก
อืมลงทุนด้วยความเสียสละนะ ยอมเสียสละ เสียสละความสบายส่วนตัวเสียสละความสุขส่วนตัวเสียสละความปราณีตส่วนตัว เสียสละวิเวกส่วนตัวเสียสละความสงัดความสงบส่วนตัว ก็ยอมเสียสละ ไม่งั้นถ้าลงมาก็ต้องไป หลบวิเวกเฉพาะตัวเอง ก็ต้องเสียสละทั้งหมด ยอมเสียสละวิเวกส่วนตัวยอมเสียสละความสงัดส่วนตัว ยอมเสียสละความละเอียดความปราณีตส่วนจิตส่วนตัวเอง นี่ทำได้ แล้วก็ท่ามกลางไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันไปทุกอย่างไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเนี่ย ไม่ต้องมีได้มีเสียอะไรกับสังสารวัฏก็ไปด้วยกัน เรื่อยๆจนมันคุ้นเคยกับมหากรุณาไปเลย มันก็จะทนได้เอง เดี๋ยวก็จะก้าวข้ามตัวปฏิเสธตัวเองสลายตัวปฏิเสธ จะได้ไม่ต้องอ่อนแอกับระบบสังสารวัฏ
แค่เรามาทานโป่งเราก็รู้สึก
ใหม่ๆก็อย่างนี้ ธรรมะ ไม่เคยลำบาก ใหม่ๆก็เป็นแบบนี้ เราอยู่ความสบายมานานอยู่ความปราณีตมานาน
แค่ลองมาอุปโลกเสพของที่มนุษย์เสพเราก็รู้สึกกระอักกระอ่วน
ก็จนจนกว่าเราจะต้องอุปโลกมาเป็นมนุษย์เองนั่นแหละมันจึงจะสอดคล้องไปกันได้ จึงจะสามารถสอดคล้องไปด้วยกันได้เพราะว่าธาตุขันธ์มัน เป็นใจ ธาตุขันธ์มันให้เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว มันต้องอุปโลกเป็นธาตุขันธ์ ก็จะเอาเป็น แบบครอบครัวเบียดมาซ้อนภาคหยาบมาดื่มมากินอะไรมันเป็นสิ่งที่ลำบากเพราะมันไม่ไม่เข้าไม่เข้ากัน ไม่แมทกัน มันไม่ใช่ จนกว่าจะได้อุปโลกเป็นภาคหยาบ แล้วเมื่อธาตุขันธ์ธาตุขันธ์มันเป็นของหยาบมันก็สอดคล้องกันไปเอง ของหยาบหยาบเข้าไป มันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อกันและกันเกื้อกูลต่อกันและกัน มันต้องอุปโลก ว่าเป็น ภาคหยาบจริง แล้วมันจะสอดคล้องได้เองแล้วมันจะค่อยๆปรับไปเอง แต่ก่อนจะลง อุปโลกมาเป็นมนุษย์ก็ต้องประกาศสละประกาศถอนตัวมุ่งหวังตั้งเอาทุกอย่างเรื่อยๆไม่ว่าทางโลกทางธรรม ไม่ว่าจิต สงัดจิตวิเวกจิตสมาธิจิตชนิดไหนก็ตามที จะจิตชนิดโลกิยะจิตชนิดโลกุตระขอประกาศสละประกาศถอนการตั้งเอาทั้งหมดทั้งสิ้น สลายความเอียง ไม่งั้นมันจะทำให้เราไม่ balance กับสังสารวัฏได้ ถอนตัวตั้งเอาซ้อนทุกอย่างไม่ว่าทางโลกทางธรรม ทุกอย่าง เพราะตัวต้องเอาซ้อนเป็นสมุนไพร เมื่อเราไม่ถอนปั๊บเราจะไปอุปโลกขึ้นมาแบบไหนมันจะพาเราเอียงไปเรื่อยๆสิ่งนั้นสิ่งนี้ มันจะไม่ balance กับสรรพสิ่งไม่เสถียรกับสรรพสิ่ง ถอนให้เรียบร้อยก่อนขอเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วแผ่บารมีมาก ในขณะที่เป็นผู้ภูมิเรียนอยู่แผ่บารมีเยอะให้กับสังสารวัฏชดเชยไปก่อนก่อนลงจุติก่อนลงกำเนิดเป็นภาคหยาบ เคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยก่อน แล้วมันจะไม่มีอุปสรรคมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องต้องวนเวียนไปใช้วิบากใช้กรรมใช้เวรด้านนั้นด้านนี้อะไร จากตัวมุ่งหวังตั้งเอาที่มันผูกมัดมาก็แต่ละอย่างแต่ละเรื่องนั้นมันจะดึงไปใช้วิบากส่วนนั้นส่วนนี้ก็ลำบากมันจะน่าเบื่อน่าหน่ายหนักขึ้น แล้วนั่นเคลียร์ก่อนจุติเคลียร์ก่อนกำเนิดเกิดขึ้นมาเป็นภาคหยาบนะ แผ่บารมีให้มาก ขอเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ประกาศสละประกาศถอนตัวตั้งเอาซ้อนทุกอย่างเรื่อยๆไม่ว่าโลกิยะโลกุตระทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าสังสารวัฏหรือนิพพานถอนตัวตั้งเอาซ้อนให้หมด เมื่อมันไม่ผูกมัดอยู่กับคตินิยมใดๆ มันก็จะไม่ดึงไปสู่กามวิบาก ชนิดนั้นชนิดนี้ แล้วมันจะทำให้เกิดเสถียรขึ้นไปกับสังสารวัฏได้ มหากรุณา มหากรุณาเนี่ยไม่เลือกทั้งสังสารวัฏไม่เลือกทั้งนิพพาน มันไม่ใช่การเลือกเอา แล้วยังสามารถอุปโลกมหากรุณาโปรดได้ตลอดกาลโปรดได้ตลอดกาลมาเรื่อยๆและไปเรื่อยๆ แต่พอเราเลือกเอาแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่เราไม่เลือกมันจะทำให้เราทำใจลำบาก เมื่อเราต้องเจอกับมัน ดังนั้นต้องสลายตัวเลือก ถอน การถอน เจอท่านในยุคนี้ดีภพภูมิไหนก็ดีทั้งนั้นแหละ เพราะมันจะรู้วิธีของการเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิมันจะรู้วิธีของการอุปโลก ขึ้นมาเป็นภพภูมินั้นนี่ จะนั้นไม่ลำบาก แผ่บารมีให้ ชดเชยเข้าไป มันจะล้างหนี้กรรมหนี้เวรที่เราเคยมีมากับโลกธาตุสองวัฏมันจะได้ไม่ดึงเราไปใช้เวรใช้กรรมใช้เวรแต่ในด้านใดด้านหนึ่งอยู่อย่างนั้น ก็แคบอยู่แค่นั้นแค่นั้น มันจะเสียเวลาที่เราจะเปิดกว้างไปกับสรรพสิ่ง ถ้าเราไม่ประกาศสลับประกาศถอนดีเดี๋ยวมันจะดึงเราไปใช้กรรมในด้านนั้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 นแล้วก็จมปากอยู่แค่ด้านนั้นด้านนั้นแต่ละอย่างแต่ละเรื่องจนเสียเวลาไปแต่ละภพแต่ละชาติ จนเสียเวลาไปแต่ละครั้งของการอุปโลก เราก็ประกาศสลับประกาศถอนดีๆแล้วก็ แผ่ให้ อย่าไปแช่นิ่งแช่เฉยแช่ธรรมดาอยู่เดี๋ยวอันตราย เดี๋ยวเกิดอารมณ์กรรมอารมณ์เวรขึ้นมาอันตราย จะไหลตามคล้อยตามอันตรายเป็นภพเป็นภูมิไปเรื่อย ถอยแล้วก็ถอยอีกถอยจากตัวถอยอีก ไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาอีกไม่เอาสละตัวไม่เอาเองอีก ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอีกอยู่นั่นแหละนะ ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองอีกหลุดแล้วหลุดอีกหลุดแล้วหลุดอีกคลายแล้วคลายอีกคลายแล้วคลายอีกอยู่นั่น คลายทิ้งคลายคลายทิ้งคลาย นั่นน่ะ ประโยชน์จะได้ถึง ต่อสังสารวัฏจะได้คลายไปด้วยกัน หลุดแล้วหลุดอีกหลุดช่วยกันอีก ไม่เอาแล้วก็ไม่เอาอีกไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเรื่อยๆอีกจะได้นอกเหนือจิตนอกเหนืออารมณ์นอกเหนือสภาวะนอกเหนือลักษณะ นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเอง จะได้หมดทั้งตัวนอกเหนือหมดทั้งตัวไม่นอกเหนือ ทิ้งก็ไม่ใช่อะไรในทิ้งไม่ทิ้งไปมันจะทิ้งจริง ถ้าอะไรในทิ้งอะไรในไม่ทิ้งก็ยังทิ้งไม่จริง อิสระไม่จริง สภาวะไม่ใช่การเอาซ้อนสภาวะหรอก ลักษณะจิตธาตุขันธ์ธรรมไม่ใช่การเอาซ้อนในลักษณะจิตลักษณะธาตุลักษณะขันธ์ลักษณะธรรม ลักษณะไม่ใช่การเอาซ้อนในลักษณะ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาทุกอย่างก็จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา หลุดแล้วก็หลุดอีกหลุดช่วยกันเรื่อยๆอีก คลายแล้วก็คลายอีกคลายช่วยกันเรื่อยๆอีก ไม่เอาแล้วก็ไม่เอาอีกไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันเรื่อยๆอีกเรียกว่าคลายช่วยหลุดช่วยสังสารวัฏกันไปเรื่อยๆ ไม่ใช่หลุดแค่หลุด ไม่ใช่ว่าไม่เอาแค่ไม่เอา ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันอีก ตัวนิ่งๆตัวเฉยๆอยู่อันตรายตัวหมกเม็ดตัวซ่อน เจตนาตัวซ่อนอุปทานกรรม เรียกว่ามันมีตัวคอยอยู่ซ้อนอยู่ตัวนิ่งๆตัวเฉยๆอะไรเนี่ย มันซ่อนตัวคอยอยู่ซ้อนอยู่ตัณหามันซ้อนในการอยู่อยู่ อะไรในนิ่งอะไรในเฉยอะไรในธรรมดามันยังอะไรในอะไรอยู่ ฉะนั้นก็ถอยแล้วก็ถอยอีกถอยจากตัวถอยเองอีกสละตัวสละเองอีก ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเรื่อยๆอีกคลายแล้วคลายอีกคลายช่วยหลุดช่วย อย่าไว้ใจอารมณ์อย่าไว้ใจความรู้สึกอย่าไว้ใจความรู้สึกนึกคิดอย่าไว้ใจ ใจตัวเองอย่าไว้ใจใจ ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ ไม่ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อะไรในใช่ไม่ใช่ไปด้วยกัน ไม่แล้วก็ไม่อีกไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อีกอยู่นั่นแหละ อย่าไว้ใจความรู้สึกนึกคิดจิตอารมณ์ มันมโนกรรมมโนเวรทั้งนั้นอันตราย แต่ตามอารมณ์ไหนตามจิตชนิดไหนก็ เป็นภพเป็นภูมิทันที เดี๋ยวก็เกิดภูมิชั้นสูงบ้างเกิดภูมิชั้นต่ำบ้างตามมา อารมณ์แบบไหนเป็นภูมิชั้นสูงอารมณ์แบบไหนเป็นภูมิชั้นต่ำอารมณ์แบบไหนเป็นภูมิชั้นกลางจิตแบบไหนเป็นภูมิชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่าง ระวังดีๆนั่นเรื่องจิตนี่เป็นสิ่งที่คบไม่ได้เรื่องจิตนี่เป็นสิ่งที่ไว้ใจไม่ได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ผันแปรไปสู่ภพภูมิได้ตลอดเวลาถ้าไปตามมัน มันก็ไหม้ดีๆไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ดีๆ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาดีๆ หมดทั้งตัวเอาหมดทั้งตัวไม่เอา ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ดีๆ หมดทั้งตัวไหม้หมดทั้งตัวไม่ไหม้ อย่าไว้ใจรูปอย่าไว้ใจเสียงอย่าไว้ใจกลิ่นอย่าไว้ใจรส อย่าไว้ใจแม้กระทั่งใจตัวเอง ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ดีๆ มันจะได้นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเอง
我们校园还是长亭沟的吧？你是搞错了。